หลังจากมีคลิปเสียงปริศนาเผยแพร่กันเมื่อสองวันก่อนอ้างว่าเป็นเสียงของนายกเทศมนตรีนครสงขลากำลังคุยกับผู้จัดงานที่เป็นเอกชนเพื่อจะจัดงานอาหารสองทะเลแล้วเป็นลักษณะของการฮั้วประมูลนะครับวันนี้นายกออกมาแถลงข่าวยอมรับว่าเสียงนั้นเป็นเสียงของตัวเองจริงครับแต่ยืนยันว่าไม่ใช่การฮั้วประมูลเป็นเพียงการโน้มน้าวให้เอกชนเข้ามาจัดงานเนื่องจากปีนี้ไม่มีงบประมาณเท่านั้นครับ นายสมศักดิ์ตันติเสรณีนายกเทศมนตรีนครสงขลานำผู้บริหารของเทศบาลแถลงข่าววันนี้นะครับหลังจากที่มีการเผยแพร่คลิปเสียงทางโซเชียลมีเดียอ้างว่าเป็นเสียงนายกเทศมนตรีนครสงขลาเจรจาฮั้วประมูลการจัดงานเทศกาลอาหารสองทะเลซึ่งมีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมานะครับนายสมศักดิ์ยอมรับว่าเสียงในคลิปเป็นเสียงของตัวเองจริงพร้อมทั้งชี้แจงว่าปีนี้ทางเทศบาลไม่มีงบประมาณในการจัดงานจึงจำเป็นจะต้องยกเลิกสัญญาที่ทำไว้กับบริษัทที่ชนะการประมูลแต่ต่อมาบริษัทนเรศวรอินเตอร์กรุ๊ปจำกัดได้มาขอใช้สถานที่บริเวณสระบัวเพื่อจัดงานเทศกาลอาหารสองทะเลแทนรวมถึงการประกวดนางงามสมิลาโดยผู้ประกอบการรับปากจะจัดกิจกรรมเหมือนที่ทางเทศบาลจัดทุกอย่าง สำหรับใจความในคลิปเสียงเป็นเพียงการเจรจาให้ได้บริษัทมาจัดงานเนื่องจากเห็นว่าใกล้จะถึงวันงาน ส่วนกรณีที่โซเชียลมีเดียได้อ้างถึงบริษัทนเรศวรโพสต์ เฟซบุ๊ก ใช้ เช่าพื้นที่ล่วงหน้าเสมือนว่ามั่นใจว่าตัวเองจะได้การจัดงานนี้นายกบอกว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดครับ
คือวันที่เนี่ยคือวันที่ต้องดูต้องดูวันเพราะใน Facebook มันสามารถที่จะทำกันได้ทั้งนั้นนะคือต้องเอาเอาดูวัน นะครับ วันนะคือในในในโลกโซเชียลเนี่ยจะใส่วันไหนเนี่ยคือมันมันมันทำได้ นะคือต้องต้องเอาเอาเอาที่แน่ก็ถือว่า วันที่หกนะที่ว่า เอ่อที่เฟ้นหาเอกชนที่สนใจอ่ะ นะก่อนหน้านี้เนี่ยคือเขารู้ได้ไงว่า เขาจะได้ นะเป็นไปไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีการ วันทงวันที่เนี่ยเป็นสำคัญในในใน Facebook แหละ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ทางบริษัท Lucky Music จำกัดมหาชนซึ่งเป็นบริษัทที่ชนะการประมูลแต่ว่าถูกทางเทศบาลยกเลิกไปได้นำหลักฐานอ้างว่าเป็นการฮั้วประมูลมีการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ต่างๆนำไปยื่นฟ้องต่อศาลปกครองและปปช.จังหวัดสงขลานะครับซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะยื่นฟ้องร้องต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคเก้าเพิ่มเติมด้วยหรือไม่ครับ
เหตุ